สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนันพาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับคลิปนี้ก็มาพบกันกับ พาพี่น้องท่านผู้ชม มาติดตามเบิ่งการก่อสร้างสะพานนะครับ จะเป็นสะพานระหว่างบ้านป่งไฮ กับบ้านเชื่อมไปยังบ้านหนองปลาโดนะครับ อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ สะพานแห่งนี้นะครับ เริ่มก่อสร้างมาได้ประมาณ เกือบประมาณสี่เดือนแล้วนะครับสี่เดือนแล้วประมาณนี้แหละครับ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของสะพานฝั่งบ้านป่งไฮนะครับ ก็นี่ก็คงจะเป็น จะเทเป็นหูสร้างนะครับหูสร้างคือจุดเริ่มต้นของสะพานนะครับ มองลงไปทางพุ่นนะครับเลี้ยวไปทางพุ่นจะเป็นเสาเรียง แถวกันอยู่ก็จะ เป็นเสาสะพานที่ทางผู้รับเหมา ทางสร้างเพิ่นได้ เทได้รอขึ้นนะครับก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จเพิ่นก็จะ วาง แบบทองคานแบบนี้นะครับวางเป็น เตรียมเตรียมจะเทคานข้างบนนะครับเพื่อจะ เป็นคานรองรับกับคานที่ทาง เพิ่นได้ขนมานะครับคานยาวๆนะครับที่เพิ่นจะมาวาง วางพื้นอีกที่หนึ่งนะครับผมกะบ่ค่อยรู้คือกันนะครับ ก็ติดตามเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ สำหรับเสาที่เพิ่นได้เทได้รอเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่นได้รื้อแบบออกเพิ่นก็จะมีการ ห่อหุ้มด้วย พลาสติกนะครับเป็น ผ้าพลาสติกผ้ายางนะครับ ห่อหุ้มบ่ม คล้ายๆว่าบ่มปูนนะครับบ่มปูนไว้ให้มีความแข็งแกร่งนะครับ มีความแข็งแกร่ง เพิ่มความแข็งแกร่ง ความแข็งความ ให้ปูน มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ จะห่อไว้ทุกๆต้นนะครับที่เพิ่นได้รื้อแบบออกนะครับ สำหรับเพิ่นเทแล้วเพิ่นรื้อแบบออกเพิ่นก็ห่อไว้แบบนี้นะครับ นะครับจะมีบางจุดนะครับที่เพิ่นยัง ยังบ่เทต่อหม้อนะครับ ก็มีอยู่บ่หลายนะครับประมาณ จะประมาณสองฐานนะครับสองฐานที่ยังบ่เทต่อหม้อนะครับ นอกนั้นก็เทเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ เทเสารอเสา ขึ้นมาเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ นะครับแล้วก็เริ่มวาง แบบ รองรับท้องคานนะครับท้องคานหัวเสานะครับ ครับ ก็เป็นเป็นบางส่วนแล้วนะครับ นะครับสำหรับ ต้น ตอมอหนึ่งนะครับตอมอหนึ่งก็จะมีเสาอยู่ สองต้นแบบนี้นะครับ ตอมอหนึ่งต่อเสาสองต้นนะครับ แล้วก็จะมีคานรองรับนะครับสำหรับ ตอมอนี่ก็กำลังเทเสาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ ปูนยังบ่แห้งนะครับ เพิ่นก็ยังบ่เทนยังยังบ่รื้อแบบนะครับคงจะเป็นมื้ออื่นนะครับเพิ่น ก็คงจะรื้อแบบออกนะครับแล้วก็ห่อหุ้มด้วยพลาสติกเพื่อ เป็นการเซตตัวปูนบ่มปูนไว้ให้มีความแข็งแกร่งนะครับ นะครับตอนนี้ผมก็จะย่างข้าม ห้วยฮี้นะครับ ไปฟังด่านของบ้านหนองปลาโดนะครับ เพื่อจะพาพี่น้องไปเบิ่งฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งนั้นจะเฮ็ดไปถึงได้แล้วนะครับฝั่งหนองปลาโดนะครับ ที่เห็นเห็นอยู่หั่นก็คงจะเป็น วาง โค้งเตรียม รับท้องคานนะครับ วางโค้งใหม่นะครับสร้างมาได้ ตีเป็นไม้โค้งขึ้นเตรียมรับท้องคานนะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นจุด นะครับจุดแรก ของสะพาน ฝั่งหนองปลาโดนะครับ ฝั่งบ้านหนองปลาโดนะครับ นะครับช่วงนี้ คนงานก็เลิกงานนะครับก็เก็บ สัมภาระเก็บ เครื่องมือต่างๆขึ้นรถขึ้นลาก็เก็บไว้นะครับ อันนี้เพิ่งเทนะครับ เป็นจุดแรกนะครับจุดเริ่มต้นของสะพานฝั่งหนองปลาโดนะครับจุดเริ่มต้นนะครับ ฝั่งทางบ้านหนองปลาโดนะครับนี่นะครับ เป็นบ้านหนองปลาโดนะครับท่านเป็นบ้านนั้นบ้านบ่ใหญ่นะครับ ก็จะได้ มีสะพาน เที่ยวข้ามไปมาหาสู่กันครับ บ้านป่งไฮได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ จะบ่ได้ เดินทางโค้งไปเป็นระยะทางไกลนะครับมาทางนี้ก็เป็นทาง ทางลัดทางที่ใกล้ ใกล้ที่สุดนะครับเดินทาง ถึงเร็วบ่เสียเวลานะครับ นะครับผมก็จะพา พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ย่างกลับ ไป ฝั่งบ้านป่งไฮ คือเก่านะครับ สำหรับการก่อสร้างสะพานนะครับก็ถือว่า รวดเร็ว การก่อสร้างได้เร็วพอสมควรนะครับ ก็ ยัง บ่กี่เดือนนะครับที่เฮ็ดมาก็ประมาณ สี่เดือนประมาณนี้นะครับ ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับก็ งานก็คืบหน้า มาถึงขนาดนี้นะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ สะพานแห่งนี้นะครับ ก็มีความยาวอยู่ที่สองร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับ ในเขตอำเภอเซกาก็คือยาวที่สุดนะครับสะพานแห่งนี้จะยาวที่สุดนะครับ สองร้อยยี่สิบเมตรนะครับ นะครับเสาต้นนี้เสาคู่นี้ก็เพิ่งเทนะครับคงจะ ได้แก้แบบหรือแบบก็คงจะเป็นมืออื่นนะครับ สามมันคงจะรื้อแบบ ออกแล้วก็อาจจะห่อหุ้มด้วยพลาสติกคือเก่านะครับ ที่ผมเห็นนะครับก็ พาพี่น้องท่านผู้ชมมา รอเบิ่งนำกันนะครับมาติดตามการก่อสร้างสะพาน ไปนำกันนะครับผมก็จะ ลงคลิป ให้พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสะพานแห่งนี้จะสร้างเสร็จนะครับ เอามาติดตามไปนำกันนะครับ ว่า พอสะพานสร้างเสร็จแล้วจะออกมารูปทรงแบบใดสวยงามส่ำใดนะครับ มีความยาว สมกับว่ายาวที่สุดของ อำเภอเซกาบอนะครับจังหวัดบึงกาฬบอนะครับ คอยมาติดตามนำกันไปเรื่อยๆนะครับผมจะ มาลงคลิปให้พี่น้องชม ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ย่างมาถึง ฝั่งบ้านป่งไฮนะครับนี่คือ จุดเริ่มต้นของสะพานฝั่งบ้านป่งไฮนะครับ จะเทเป็น ผมจะเอื้อนว่าหูช้างนะครับผมก็บ่ค่อยรู้เหมือนกันนะครับ หูช้างเพิ่นว่านะครับ นี่นะครับจุดเริ่มต้นของสะพาน ด่านฝั่งด่านบ้านป่งไฮนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สวัสดีนะครับ